พิธีรับส่งหน้าที่ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 711 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 71 เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2564 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 711 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 71 กระทำพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บังคับกองพัน ระหว่างพันเอกบัณฑิต ศรีแก้วอ้ม เสนาธิการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ผู้บังคับกองพันท่านเดิม และพันเอกวีรวัฒน์ เฉียงพิมาย ผู้บังคับกองพันท่านใหม่ พิธีเริ่มด้วยการสักการะศาลเจ้าพ่อปู่ดำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 711 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 71 จากนั้นเป็นการสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ณ กองบังคับการกองพัน การลงนามในหนังสือรับส่งหน้าที่ การเข้ารับฟังการบรรยายสรุปจากฝ่ายอำนวยการของหน่วย และพิธีส่งมอบธงประจำกองพัน บริเวณหน้ากองบังคับการกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 711 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 71 ตามลำดับ
ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ผมขอรับมอบหน้าที่การบังคับบัญชากองพันทหารปืนใหญ่ที่ 711 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 71 ณ บัดนี้
ขอบคุณพวกเรามากๆพวกเราทุกๆคน นะครับมีอะไรก็ ไปหาได้ วนไปวนมาแถวนี้แหละ วนมาอยู่แถวนี้นะครับไม่ไปไหนไกล
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวีกองพลทหารปืนใหญ่